สวัสดีครับ ช่องไปแต่ไฮ่โตวันนี้ มาดูโคกหนองนาครับผม โคกหนองนา จะมีนาข้าว มีไร่อ้อยครับผม มีไร่อ้อย โคกหนองนา มาดูข้าวครับผม มาเดินชม มีมะละกอ มีกล้วย เดี๋ยวพาเดินชมโคกหนองนาครับ จะมีคลองขุดไว้ครับผม ผมขุดไว้ คลองยาวไปเลย อันนี้เครื่องสูบน้ำประจำการ ประจำไร่ มะละกอ มะละกอเต็มเลยครับ อันนี้กล้วย สวนกล้วยครับผม ของน้ำ ต้นกล้วยครับผม
这次我真的睡着了。
นี่เป็นคลองไส้ไก่ ปุ๊บ นาข้าว ไร่อ้อย ผสมผสานครับผม อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งครับผม สวนกล้วย กล้วย ปลูกไว้ติดคลองครับผม คลองไส้ไก่ อันนี้มีถั่วครับผม ถั่ว มีถั่วด้วย นี่บ่อปลาครับผม บ่อปลา บ่อปลาครับผม ปล่อยปลาทับทิมกับปลานิล น้ำท่วม ลวดสงสัยออกหมดแล้วครับ มีสะพานข้าม อันนี้ข้าว เน้นกล้วย เดินชมครับ โคกหนองนา
这次我真的睡着了。
โอ้จะทำศาลาด้วยครับผมศาลากลางน้ำ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนครับนี่ครับศาลากลางน้ำ ปลูกไผ่ นี่ก็ไร่อ้อยเหมือนกันครับผม ไร่อ้อยไห่ เดินข้ามมาดูฝั่งนี้ครับ มีอ้อย ของน้ำกล้วย ไป กับฝั่งโคกหนองนาอันนี้เป็นโคก มีต้นพริก กะเพรา กะเพราป่าหอม พริกครับพริก สวนพริก แมงลักก็มีครับ ต้นแค มะละกอ
这次我真的睡着了。
บรรยากาศน่าแคมปิ้งมากครับ ปลาเหลือไหมเนาะปลา เดี๋ยวเอามาลงใหม่ ครับ ดูบรรยากาศครับ เดินข้ามสะพาน ตรงนี้ก็สะพานข้ามไป ไร่อ้อยครับ บรรยากาศได้เลยครับ สงสัยจะได้มาแคมปิ้งตรงนี้แล้ว แทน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  เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวจะมาติดตามดูไอ้ศาลากลางน้ำครับ
这一次，我真的睡着了。
ความคืบหน้า ของโคกหนองนาครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไปแต่ไฮ่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ